มาสิงคโปร์ต้องไม่พลาดนะคะ ต้องมาทานบักกุ๊ดเต๋ โดยเฉพาะบักกุ๊ดเต๋ซองฟา ที่เป็นหนึ่งในห้าของร้านบักกุ๊ดเต๋ที่สิงคโปร์ที่อร่อยมากๆ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ สังเกตได้จากการต่อแถวนะคะ และได้มิชลินถึง หก ปีซ้อนด้วยกันค่ะ ร้านก็ตกแต่งแบบจีนทั่วไปนะคะ เป็นเอกลักษณ์แต่ร้านเนี่ยคนเยอะมาก แต่ว่าด้วยการจัดแถวจัดระเบียบที่ดีทำให้เราได้เข้าไปทานได้ไวมาก และอาหารก็เสิร์ฟไวมากเช่นกันค่ะ อันนี้เป็นผ้าเย็นนะคะ ที่เขาเสิร์ฟให้อันดับแรกเลย ก่อนที่จะมีเมนู แล้วก็มีน้ำชา เป็นน้ำชาใส่ขวดพลาสติก ใส่น้ำชาครึ่งแก้ว น้ำแข็งหนึ่งก้อน ตามสไตล์เขา เพราะสิงคโปร์เนี่ยอากาศเย็นค่ะ และนี่นะคะจะเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่น่ากินมากๆเลยคือทุเรียนเทศค่ะ เป็นน้ำทุเรียนเทศนะคะ แล้วก็มีเนื้อทุเรียนเทศด้วย แต่เราไม่ได้สั่งนะคะ เอ่อ เพื่อนที่ไปด้วยเนี่ยเขาสั่ง น่ากินมากๆเลยค่ะ ตกแก้วละ หกสิบห้า บาทนะคะ ถ้าเป็นทุเรียนเทศนี่ก็ประมาณ คงจะประมาณ สองร้อย ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือหน้าตาของบักกุ๊ดเต๋ของสิงคโปร์นะคะ เป็นบักกุ๊ดเต๋กระดูกหมู และก็มีบักกุ๊ดเต๋ตับ เนี่ยนะคะ ถ้าใครไม่ทานก็จะมีบักกุ๊ดเต๋ปลา หรือบักกุ๊ดเต๋หมูเป็นชิ้นก็มีค่ะ น่าทานมากๆ แล้วก็ไม่ได้มีเครื่องเหมือนประเทศไทยนะคะ น้ำซุปสดคล่องคอ แล้วก็อร่อยจริงๆยอมรับ แก้หนาวได้ดีมากๆเลยค่ะ เป็น ถ้าเป็นกระดูก เป็นซี่โครงเนี่ยประมาณ เก้า เหรียญนะคะ ถ้าเป็นตับก็ประมาณ หก เหรียญ นี่ค่ะ คือน้ำชาที่เขาเสิร์ฟมาให้นะคะ น้ำชาแค่ครึ่งแก้ว น้ำแข็งหนึ่งก้อนตามสไตล์ของเขานะคะ และนี่ก็คืออาหารทั้งหมดนะคะ ก็จะมีปาท่องโก๋ มีหมู เป็นคล้ายๆหมูพะโล้ แล้วก็ถั่ว แล้วก็เป็นผักดองนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ซองฟาเป็นร้านที่ดังมาก และเชียร์ให้มาทานถ้ามาสิงคโปร์ค่ะ